สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนเป็นช่องที่หยิบยกเอาประเด็นกระแสต่างๆที่เกิดขึ้นในทางสังคมมาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งเว้าแวะแวะกับพี่น้องคือเก่านี่ล่ะค่ะพี่น้องคะอากอติดสถานการณ์แฮชแท็กสี่กออย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องคะแตกและโป๊ะจริงไม่เห็นด้วยกับการกระทำ หนึ่งพัน หนึ่งแสน สามหมื่น นั่นแหละค่ะพี่น้องคะมาดามขยายแฮชแท็กสี่กออย่างนั้นแล้วกันนะคะ เป็นข่าวเป็นคราวกันถือว่าถ้าผู้ที่ติดตามคดีนี้อยู่ก็ถือว่าเป็นการที่โด่งดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่งในการแตกและโป๊ะแบบหมอไม่รับเจ็บอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะเหตุการณ์ที่มีการจะมีการศาลสูงมีการยื่นอุทธรณ์ในกรณี ป่าไม้ป่าสงวนที่พิพากษาออกมาแล้วว่ามีการ จำคุกสองปีกี่เดือนเข้าไปแล้วก็ปรับ สี่หมื่นห้าพัน เข้าไปแล้วก็มีการ จำเลยยังไม่เคยกระทำผิดเลยก็มีการรอลงอาญาไว้สองปีนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะที่มาที่ไปขณะเดียวกันก็จะมีการศาลสูงมีการยื่นอุทธรณ์ในกรณีนี้อาจจะเห็นเหตุการณ์ผิดพลาดของจำเลยนั่นแหละค่ะก็เลยมีการยื่นอุทธรณ์เพื่อที่จะไม่ให้บอกว่ารอลงอาญาก็คือให้ติดคุกเลยนั่นคือที่มาที่ไปล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่แตกและโป๊ะนี่มันเป็นอะไรอย่างไรก็สรุปง่ายๆว่าเราก็มี ไปติดตามทนายสมเกียรติในการที่แชร์เอกสารออกมาว่ากับการที่มีการยื่นอุทธรณ์นี้เป็นการยื่นอุทธรณ์เฉพาะจำเลยที่หนึ่งแต่จำเลยที่สองที่สามก็มีเอี่ยวนิดหน่อยประมาณนั้นแต่การยื่นอุทธรณ์ในเรื่องนี้ว่าต้องการให้ติดคุกไม่รอลงอาญานั่นนะก็คือเฉพาะจำเลยที่หนึ่งว่างั้นถตามเอกสารน่ะนะคะพี่น้องนั่นก็คือทุกคนก็ติดตามมานะคะแต่คราวนี้กับการที่มีเหตุการณ์นี้ออกมาทางจำเลยที่หนึ่งเองอาจจะไม่ได้ดูข้อมูลหรืออาจจะไม่เข้าใจหรือหุนหันพลันแล่นเป็นเพราะว่า มีเรื่องมีราวมีคดีหลายอย่างแล้วก็นู่นนี่นั่นมันเป็นการที่จะต้องมีการเสียเงินเยอะแยะมากมายหม่อมแม่คิดอย่างนั้นนะคะมาดามหน่อยคิดอย่างนั้นนะคะในการที่อาจจะ หุนหันพลันแล่นอาจจะเหมือนกับว่าทุกวันนี้ทำอะไรก็จะดิ้นไปซะมากกว่ามันก็เลยออกมาแบบนี้โดยที่ไม่ละเอียดถี่ถ้วนออกมาดิ้นมันก็เลยทำให้เกิดโป๊ะเกิดจับโป๊ะจับแตกกัน แบบชนิดหมอไม่รับเจ็บอันนี้มาดามหน่อยไม่เห็นด้วยล่ะค่ะพี่น้องค่ะไม่ต้องมานั่งเช็คว่าคุณเป็นฝ่ายใครฝ่ายใครแต่เราเห็นแล้วเหตุการณ์นี้เราไม่เห็นด้วยกับฝ่ายจำเลยที่หนึ่งแล้วก็เมียจำเลยที่หนึ่งอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ากับการที่คุณออกมาสื่อตรงนี้ข้อมูลไม่มีข้อมูล ไม่มีข้อมูลที่ชัดแจ้งชัดเจนแล้วก็พักพวกอะไรออกมารุมมาตุ้มมาเฮกันสั่นหวั่นไหวโดยเฉพาะตอแอนแตนเนี่ยก็ออกมาชนิดที่โอ้โหไม่ดูตาม้าตาเรือจะไม่คุยกันเลยก็เป็นไปไม่ได้คงรู้อยู่แหละแต่เป็นการที่ เขาเรียกอะไรแถไปเรื่อยประมาณนั้นแหละว่าใครเป็นคนทำเรื่องไม่ได้ทำเรื่องไม่มีหรอกไอ้แสนหนึ่งประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะเรื่องของเรื่องก็อย่างที่บอกว่ามิสเตอร์ไซพลโทรไปหาคุณมานาเรื่องมันเกิดแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะหลังจากที่บอกว่าศาลเขาจะมีการ ยื่นอุทธรณ์ว่าไม่ให้เราลงอาญาให้ติดคุกเลยประมาณนั้นแหละค่ะแล้วคราวนี้ก็คงจะไม่ได้อ่านท้ายเอกสารนั้นเพราะเอกสารนั้นตอนท้ายเขาบอกว่าก็คือเอาเรื่องราวเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเอาจำเลยที่หนึ่งเท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะที่จะมีการยื่นอุทธรณ์ ในการที่ให้ติดคุกเลยเอาง่ายๆภาษาบ้านเราแต่คราวนี้ก็คือทางจำเลยเองจำเลยที่หนึ่งเองไม่ได้ดูตาม้าตาเรือหรืออาจจะเป็นการดิ้นเกินไปร้อนรนเกินไปมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาตามมาต่างๆเช่นโทรไปหาตอนนี้ที่เกิดปัญหาคือโทรไปหาคุณมานาบอกว่าต้องการที่จะให้เสียเงินค่าวิชาชีพทนายทนายบอกมาแล้วว่าค่าวิชาชีพทนาย คนละหนึ่งแสนประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็คุณมานาเองก็บอกว่าแล้วลุงไม่ช่วยผมจมผมไม่ช่วยคุณคนนั้นคนนี้ก็บอกว่า ไม่ช่วยผมเหรอลุงลุงก็บอกว่าอะไรที่ไม่ช่วยผมก็ช่วยมาเยอะแล้วหรือแล้วแล้ว คุณมานาเองไม่ช่วยลุงเหรออะไรประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะนี่คือการที่เราจะเอามาขยายตรงนี้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะกับการที่เอ๊ะทำไมจำเลยต้องไปบอกว่ากับการเรื่องของเรื่องนี่มันก็เกิด ขึ้นในในส่วนของเป็นที่ของตัวเองเป็นการของตัวเองแล้วก็คนที่เขาโดนพ่วงในคดีไปด้วยนี่คือเขาไปช่วยตัวเองความเป็นจริงไม่ว่าทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทางเจ้าภาพก็คือจำเลยที่หนึ่งจะต้องจ่ายให้เขาทั้งหมดนั่นแหละค่ะพี่น้องแต่คราวนี้คืออยู่ๆแล้วก็บอกว่ามาทวงบุญคุณกันว่าตอนนั้นก็มีการช่วยแล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรมันต้องช่วยล่ะค่ะอันนี้คือเหตุการณ์นี้คือจำเลยที่หนึ่งออกมาทางสื่อสาธารณะนี่คือผิดผิดเพราะว่าอะไรคะพี่น้องค่ะอันนี้มาดามหน่อยไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยเขาไปช่วยตัวเองถ้าเขาโดนคดีอะไรอย่างไรสปิริตมันต้องมี อย่างน้อยก็คือเขาไม่ได้ไปทำเพื่อตัวเขาเขาไปทำเพื่อตัวเองทุกบาททุกสตางค์มันต้องช่วยเขานั่นแหละหรือจะทางให้ดีก็มีแต่อย่างที่บอกว่าโอเคมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วอ่าอาจจะมีเท่าไหร่หรืออะไรยังไงมีน้ำใจจะช่วยลุงไหมก็ว่าไปแต่นี่เหตุการณ์นี้ก็คือไปทวงบุญคุณว่ามีการช่วยก่อนหน้านั้นหรือไม่ก็ไอ้หนึ่งแสนเนี่ยอ่าก็จะบอกว่าให้เขามาแต่ทั้งทั้งที่ความลับมันก็ถูกเปิดเผยออกมาว่า ทางทนายเองเท่าที่ป้าบุหลันเขาพูดนี่เราก็ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นจริงหรือเปล่าเห็นบอกทนายทางดอกไม้เหลืองบอกว่า น่าจะเก็บคนละประมาณ สามหมื่น เท่านั้นเองประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขาแล้วก็ สามคนก็ เก้าหมื่น ประมาณเนาะพี่น้องเนาะแต่อันนี้ก็คือทางมิสเตอร์เองจำเลยที่หนึ่งเองโทรไปบอกมานาบอกว่าคนละแสนนี่ค่าวิชาชีพทนายพอมีเรื่องราวแตกออกมาก็ดันไปแถไปอีกบอกว่าไม่ได้บอกว่าจะเก็บเงินแต่บอกว่าเล่าให้ฟังแค่นั้นเองว่าเป็นการที่บอกให้จำเลย <coughs> บอกให้จำเลยที่สองที่สามรู้เท่านั้นเองว่า ค่าวิชาชีพทนายเนี่ยแพงนะแล้วในนั้นมันก็ถือว่าเป็นการพูดชัดเจนเขาก็เข้าใจถูกแล้วล่ะว่าหนึ่งแสนนั่นไปค่าทนายในกรณีที่ยื่นอุทธรณ์แล้วก็ถึงฎีกานู่นน่ะเป็นการที่ช็อตช็อตช็อตไปก็คือจ่ายแสนหนึ่งเขาทำให้เรียบร้อยประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้ก็คือในท้ายของ เอกสารนั่นเขาก็แค่มีเรื่องมีราวกับจำเลยที่หนึ่งเอาเรื่องเอาราวกับจำเลยที่หนึ่งเท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะแต่พอเรื่องราวออกมาแล้วก็ทางเมียเองก็ออกมาแฉมาแถไปเรื่อยไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ข้างกายคราวนี้มารุมมาตุ้มเฮฮากันสนั่นหวั่นไหวว่าไปเอาข่าวมาจากไหนใครเป็นคนพูดนู่นนี่นั่นจะมีการฟ้องร้องกันอีกแล้วพอคุณมานาเอาคลิปเสียงออกมาปล่อยแค่นั้นแหละแตกแล้วก็โป๊ะชนิดที่หมอไม่รับเย็บอย่างที่ว่านั่นนะคะพี่น้องค่ะนั่นก็คือสิ่งที่เราเห็นแต่มาดามหน่อยวิจารณ์อย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องค่ะขยายอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องค่ะกับการที่หนึ่งละ เขาไปช่วยคุณแล้วเขาติดเรื่องติดราวติดคดีอย่างน้อยถ้าคุณอยากจะให้เขาช่วยคุณก็ต้องพูดดีกับเขาในส่วนที่บอกว่าโอเคถ้ามันเป็นมาแล้วแบบนี้อะไรอย่างไรก็ ช่วยนิดหน่อยก็ยังดีประมาณนู้นถ้าอยากให้เขาช่วยนะคะพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แรกที่มีการประกันตัวออกมาแล้วตอนนั้นหรือไม่ก็ ต่อไปนี้จะมีการอุทธรณ์สมมตินะคะถึงตัวเองอ่านไม่ละเอียดครบถ้วนในตอนท้ายของ เอกสารนั้นก็น่าจะบอกแค่ว่า มีการช่วยหรือถ้าได้คำสั่งจากทนายมาจริงๆว่าสามหมื่นก็ปาก็ไปคนละแสนมันก็ไม่น่าจะใช่นี่มันเป็นการแสดงให้เห็นว่าเป็นการที่ออกมาพูดในสื่อสาธารณะเป็นสิ่งที่ผิดล่ะค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ากับการที่ถ้าได้ข้อมูลมาคือทนายต้องการสามหมื่นแต่คุณประหมอกแสนนั่นมันก็คือสิ่งที่ผิดแล้วแล้วแถมก็จะไปเอะอะโวยวายเขาอีกแล้วแถมกับการที่อพอข่าวออกมาถ้า ถ้าสมมุติว่ามานาไม่ได้อัดคลิปไว้พูดง่ายๆไม่มีคลิปเสียงออกมาเป็นการการันตียืนยันตัวเองว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นั่นน่ะว่าเขาพูดจริงนะเขาจะแถไถไถไปว่าไม่ได้พูดนู่นนี่นั่นหรืออาข่าวมาจากไหนพวกยูทูบเบอร์ข้างกายถวายหัวก็เหมือนกันไอ้ไอ้พวกที่ข้างกายถวายหัวสักวันก็ต้องโดนแบบนี้แหละเพราะว่าอ่าคือตามความเป็นจริงแล้วอะนะคะพี่น้องคะการหวังดีกลายเป็นหวังร้ายมันก็ทำให้เกิดปัญหาแต่การเกิดปัญหาสปิริตดีดีๆเนี่ยมันก็มีมันก็ควรที่จะพูดกันดีๆว่าโอเคให้ช่วยลุงหน่อยไหมว่ากับการที่มันเสียค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายเอาสมมติอะนะคะถึงจะไม่บอกว่าหลักแสนอะไรอย่างไรก็ตามแต่เหตุการณ์นี้ก็คือเป็นการที่แสดงตัวตนออกมาตัวเองมันเป็นการหาจุกตูดร้อนรนเกินไปหรือไม่ก็พยายามหาเงินทุกช่องทางก็ว่าได้อันนี้คือผิดล่ะค่ะพี่น้องค่ะอ่าไม่ต้องมานั่งดราม่ามาดามหน่อยว่าตกลงมึงด่านู่นนี่นั่นเพราะว่าวันก่อนก็มีคนเขียนอยู่เหมือนกันว่าพอพูดถึงสีกอมิเตอร์นี่แล้วก็จะมีคนอ่ามาเย็บเย็บอยู่เหมือนกันว่าตกลงตกลงมึงด่าเขาเหรอมึงไหนว่าอยู่ฝั่งเขาอะไรอย่างนั้นก็คือผิดคือผิดนะพี่น้องนะแต่เหตุการณ์นี้มาดามหน่อยเองไม่ได้เห็นด้วยกับจำเลยที่หนึ่งกับเมียจำเลยที่ออกมาสำหรับเรื่องนี้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไม่มีคลิปของคุณมานาที่มีการทำการอัดคลิปไว้บอกว่า ไอ้หนึ่งแสนนั่นน่ะก็คงจะเทจะไถไปไปนู่นไปนี่สังคมก็คงจะไปลงว่ามานาก่อเรื่องก่อราวนู่นนี่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็นี่คือเป็นการจุดแตกหักของคนเคยรักอย่างที่ว่าของคนเคยช่วยกันนู่นนี่นั่นอย่างที่ว่าเป็นเพราะว่าเจ้าภาพเองก็คือจำเลยที่หนึ่งกับเมียนี่แหละดิ้นรน ดิ้นเกินไปรนเกินไปมันก็เลยทำให้อะไรก็เงินเงินเงินก็อย่างที่บอกแหละค่ะพี่น้องการที่ช่วยในด้านเรื่องเงินทำอะไรใหญ่เกินตัวด้วยก็คิดว่าเงินพวกนี้จะมีผู้คนช่วยเยอะแยะมากมายแต่ตอนท้ายก็คงจะลดน้อยถอยลงทุกคนก็คงจะไม่มีการช่วยเป็นเจ้าบุญทุ่มแล้วคดีมันก็ต้องดำเนินการไปจ้างทนายก็ตั้งจ้างทนายซุปตาค่าใช้จ่ายมันก็ตามมาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นค่านู่นค่านี่อะไรเยอะแยะมากมายก็พยายามที่จะดิ้นรนล่ะค่ะเพื่อที่จะหาเงินมาทำมาไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำบ้งทำบ้านเรื่องรถเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายหนี้สินที่มีอยู่อย่างที่ว่าการเห็นเงินณช่วงนั้นถ้าไม่ประคองไม่ทำติดตัวดีๆมันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้เหตุการณ์นี้มันเป็นการแสดงให้เห็นว่ากับการที่ตัวเองอาจจะขาดสนเรื่องการเงินผู้คนไม่ให้ความนิยมชมชอบแล้วมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาพอเกิดปัญหาปุ๊บแน่นอนล่ะค่ะการเงินที่ต้องจ่ายมันก็ต้องมีมาเอาง่ายๆแค่อย่างทนายซุปตาเนี่ย ก็เป็นเงินถือว่าเยอะแยะเหมือนกันฉะนั้นก็คือการที่กระทำแบบนี้อย่างเช่นโทรไปบอกเขาบอกว่าหนึ่งแสนทั้งๆที่มีข่าวออกมาว่าถ้าพูดถึงทนายเขาก็พูดแค่หลักหมื่นสองสามหมื่นแค่นั้นเองต่อคนถ้าจะพูดตามจริงแต่กับการที่ไปอ่านใน จดหมายนั้นไปอ่านในเอกสารนั้นท้ายเอกสารเขาก็ระบุแค่เอาเรื่องเอาราวเฉพาะจำเลยที่หนึ่งเท่านั้นอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องนั่นก็คือสิ่งที่ เออเราก็มองเห็นแล้วว่านี่คือมันเป็นการแสดงตัวตนของการดิ้น มันก็เลยเป็นการที่ทำให้เกิดปัญหาแล้วแถมออกมาแถกันสารพัดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรยังโชคดีที่มานาเป็นคนที่อัดคลิปไว้ถ้าไม่อัดคลิปไว้ปัญหาเกิดแน่นอนทุกคนก็จะไปรุมถึงมนงมานาว่าฟังเพี้ยนฟังผิดหรือนู่นนี่นั่นอะไรแต่นี่มันเป็นคลิปที่ถือว่าพูดกันชัดเจนมากในการที่สามารถที่จะมองว่ามานาไม่ผิดในการที่บอกว่าเขาโทรมาเขาต้องการแสนจริงๆแล้วอีกคนหนึ่งก็คงจะพ่วงไปด้วยนั่นแหละช่างพงนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะว่าจะเป็นอะไรอย่างไรอะนะคะนี่คือสิ่งที่แล้วก็ล่อแร่เหมือนกันคนที่อยู่ใกล้กับจำเลยที่หนึ่งที่สองที่อยู่โคกหนองนาก็ล่อแร่เหมือนกันล่ะค่ะก็เกี่ยวกับด้านการเงินก็ต้องระวังเพราะว่าเอาอย่างนี้มาดามหน่อยพยากรณ์อากาศไว้ถือว่านานแล้วล่ะว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดจะมีคน ถอยห่างแต่ถ้าคนไหนที่เกาะติดสถานการณ์เป็นยูทูบเบอร์นี่แหละถ้าไม่ถอยห่างก็ต้องยอมเรื่องเงินเพื่อที่จะช่วยเหลือทางจำเลยทุกอย่างตามที่เขาขออย่างเช่น ช่องใหญ่ที่ติดตามอยู่ตรงนั้นก็เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องนู่นเรื่องนี่ถ้าไม่ได้เขาก็หาเรื่องหาราวหรือดีดออกมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นในการพยากรณ์ของมาดามหน่อยเนี่ยนะคะพี่น้องคะอย่างเช่นนี่เหมือนกันในกรณีมานาในกรณีช่างพงเนี่ยก็จะต่อมาละค่ะพี่น้องคะว่าจะมีปัญหาต่อมาถ้าเจ้าภาพเองจำเลยที่หนึ่งกับเมียเองเนี่ย ดิ้นแบบหางจุบตูดเลยดิ้นเรื่องเงินโดยเฉพาะเพราะว่าเงินหมดการทำงานของอย่างเช่นทนายนี่ก็ต้องดำเนินการไปอยู่แล้วแล้วก็ทำนู่นทำนี่มันก็ต้องดำเนินการไปอยู่แล้วก็หาทุกช่องทางแล้วถ้าจะบอกว่าขายผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ความนิยมชมชอบของผลิตภัณฑ์ความนิยมของคนมันก็ลดน้อยลงนิยมของเจ้าภาพมันก็ลดลงแน่นอนการใช้ผลิตภัณฑ์มันก็ลดลงเพราะการกระทำของตัวจำเลยเองนี่เราก็ต้องยอมรับนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็คนที่เป็นยูทูบเบอร์ใกล้ชิดก็ระวัง คนต่อไปต่อไปมีแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยมองอย่างนั้นนะคะนี่ก็คือเอาถือว่าเอามาขยายให้ฟังผิดล่ะค่ะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของจำเลยโดยเฉพาะเรื่องที่บอกว่ามีการยื่นอุทธรณ์แล้วก็ไปขอเงินขอทองกับผู้ที่เกี่ยวข้องคนละแสนละแสนอันนี้แล้วก็มาแถไปแถมาไม่ว่าจะเป็นเมียไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์คนที่สนับสนุนอะไรอย่างไรก็ออกมาพูดคุยมอมแม่มองว่ามันไม่ใช่ถึงสิ่งที่ถูกล่ะค่ะการกระทำเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะพี่น้องค่ะโอเคขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะคะพี่น้องค่ะก็ก็ ติดตามข่าวคราวว่าจะเป็นอะไรอย่างไรแต่ผู้คนก็ให้ความสนใจคุณมานานะแล้วก็ที่สำคัญก็คือทนายสมเกียรติก็ดีถือว่า หนึ่งพัน อย่างที่ว่าละค่ะพี่น้องค่ะคุณนายสมเกียรติก็โอเควิชาชีพทนาย หนึ่งพัน ชิวๆแล้วก็ไปเปรียบเทียบเป็นหนึ่งแสนมันน่าจะมีปัญหากันมากกว่านี้ละค่ะพี่น้องค่ะจะมีเพิ่มเติมในการที่เกิดปัญหากันต่างๆนะคะก็รอดูรอติดตามตอนต่อไปนะคะพี่น้องค่ะโอเค อธิบายมาขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ